ครับผมกลับพบกับผมแล้วนะครับในช่อง RambleBenz นะครับและด้านหลังของผมก็คือ พัทยานั่นเองนะครับไม่ใช่ ก็จริงๆวันนี้ผมอยู่ที่ Gold Coast นะครับ Gold Coast ก็คือเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองตากอากาศนะครับที่ อยู่ในรัฐ queensland นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองบริสเบนบริสเบนที่เป็นเมืองหลวงของรัฐ queensland นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ Gold Coast และเหตุผลว่าทำไมถึงเรียกว่า Gold Coast เพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ตามเนี่ยเวลาแสงแดดที่กระทบกับ หาดทรายตรงนี้มันก็จะออกเป็นสีทองผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทรายแถวนี้มันจะออกเป็นสีเหลืองๆอะไรประมาณนี้มั้ยก็เลยเรียกว่า Gold Coast นะครับและส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า Surfer Paradise นะครับถ้าเปรียบให้เหมือนกับบ้านเรา ก็ให้มองว่าเหมือนเป็นพัทยานะครับพัทยาก็มีพัทยาเหนือกลางพัทยาใต้ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็คือเหมือนพัทยากลางเลยครับเนี่ยดูดิ คึกคักมากฮะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตอนเช้านะครับหรือว่าตอนไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงกลางวันนะครับเดี๋ยวดูแบบกันไปก่อนไปครับไป เครื่องประดับก็มีขายนะ มีน้ำอ้อยขายด้วย อารมณ์เหมือนแบบ เมืองท่องเที่ยวทั่วไปอะครับที่ว่าทำเป็นถนนคนเดินเนาะแล้วก็มีร้าน ด้านข้างเป็นผับเป็นบาร์อะไรเงี้ย อารมณ์ถ้าให้เปรียบเทียบกับไทยก็เหมือนแบบ อ่า <coughs> Walking Street ที่พัทยา ถนนข้าวสาร หรือป่าตองที่ภูเก็ตอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีช็อปมีบาร์ มีผับอยู่ด้านข้างอะไรเงี้ย นอกจากจะเป็นถนนคนเดินตรงกลางตรงนั้นแล้วนะครับจริงๆแล้วด้านข้างตามตึกตามอาคารเนี่ยก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนกันนะ มีร้าน เสื้อผ้ามีช็อป แบรนด์เนมขายอะไรอยู่อย่างผมเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเวิร์กอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเด็กๆก็มาเล่นเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องเล่นหนังสติ๊กนะครับ เหมือนว่าเราคือหนังสติ๊ก ก็คือการดีด ขึ้นไปแบบนี้นะฮะ อ่าลงมาแล้วเห็นไหม พูดไปเล่นไปนะครับคนรอคิวเยอะมาก คนให้กำลังใจเยอะมาก คือด้วยความที่แถวนี้ครับมันไม่ได้เป็นถนนคนเดินที่ยาวอย่างเดียวเนาะมันเป็นถนนที่แบบ แยกแตกแขนงไปตามตรอกตามซอยต่างๆเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ มีร้านหลายที่นะครับที่ผมกำลังเดินไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง ชาวบ้านก็มองผมใหญ่เลยฮะถ่ายอะไรวะ ไปเรื่อยๆฮะ อาดิดาสนะครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับร้านส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ร้าน อาหาร หรือร้านเครื่องดื่มผับบาร์ต่างๆก็จะปิดไปประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมฮะอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ตรงนี้คือรถรางนั่นเองนะครับ คือเดินมาจนสุดตรงทางเดินของ ถนนคนเดินอ่ะมันก็จะเจอรถรางแบบนี้ครับแล้วรถรางตรงนี้คือไปถึงที่พักผมเลยหน้าที่พักผมเลยครับ เออ เอาง่ายๆคือรถรางตรงนี้คือเป็น เส้นที่ขนานกับ Gold Coast นะครับหรือขนานกับ beach นั่นเองนะครับตลอด beach เลย จะว่าไปตรงรถรางนะครับร้านค้าต่างๆอยู่บริเวณรอบๆข้างๆรถรางก็คึกคักใช่เลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่เป็นร้านพวกแบบอาหารร้านผับบาร์แล้วก็เป็นแบบไนท์คลับอะไรเงี้ยก็เลยยังเปิดให้เห็นอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะเดินเลียบทางรถรางไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันก็จะไปเจอที่พักผมได้เหมือนกันนะฮะ คนก็เดินกันเยอะนะครับแถวนี้ ใกล้ที่พักผมแล้ว ที่พักผมก็ถัดจากแยกข้างหน้าก็ถึงแล้ว ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาดูที่บริเวณ Gold Coast นะครับในช่วงกลางคืนนะครับส่วนกลางวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาแล้วก็พาชมอีกสักรอบหนึ่งช่วงกลางวันนะครับตอนนี้ไปนอนก่อนละบ๊ายบาย ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ beach นะครับก็เช้าวันนี้ครับฝนตกนะครับก็เลยทำให้หาดทรายนั้นเปียกนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นว่าแบบแดดมากระทบ พื้นทรายพื้นหาดตรงนี้แล้วทำให้เห็นเป็นสีทองอย่างที่ชื่อว่า Gold Coast นะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือคลื่นสูงเหลือเกินนะฮะ คลื่นสูงมากครับผมว่าสูงสักประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ละ เขาเลยไม่เปิดหาดให้ทุกคนลงไปว่ายนะครับแต่ก็ยังจะมีคนแบบ เออลงไปอยู่นะฮะ แต่ก็ลงไปแค่ผิวๆฮะไม่ได้ลงไปลึก นี่ก็คือสภาพวันนี้ครับ เมฆอยู่ต่ำมากพร้อมที่ฝนจะตกได้ตลอดเวลาครับแล้วก็ชายหาดนี่ยาวมากเป็นกิโลกิโลเลย อาสังเกตจะเห็นว่าเมฆเคลื่อนไวมากครับนั่นเพราะว่าเมฆนั้นอยู่ต่ำ ตอนนี้ผมเดินทางเดินเลียบชายหาดนะครับเนี่ยชายหาดอยู่ซ้ายมือผมนะ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆชิวๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเข้าไปตรงที่เมื่อคืนผมไปเดินดูตรง nightlife นะฮะ อาจจะมีอะไรให้กิน นั่นน่ะข้างหน้าฮะเห็นตรงไหมฮะตรงตรงสีแดงๆตรงนั้นน่ะ ไม่ไกลจากที่พักเลยเดินมาแค่ร้อยเมตรนะ เกือบลืมแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว Gold Coast ก็มีชื่อเสียงในด้านของการเล่นเซิร์ฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเรื่อง เซิร์ฟของ Gold Coast นั่นเองแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ คลื่นแรงเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาห้ามลงเล่นนะครับ เดี๋ยวสักพักสักเที่ยงก็คงอาจจะคลื่นเบาลงแล้วเขาคงจะอนุญาตให้เล่นนะฮะ ทางเดินเลียบชายหาดที่นี่เขาทำดีนะครับ จะเห็นว่าจะมี ที่ให้นั่งเยอะแยะเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเนาะ มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำสาธารณะมีตาม มีเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยที่เป็นกระท่อมไม้ๆข้างหน้าฮะ ก็จะมีตามทางไปเรื่อยๆสำหรับห้องน้ำสาธารณะนะครับสำหรับคน เอ่อ เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วจุดที่ล้างตัวก็มีอยู่นะฮะ ริมทะเลทุกจุดนะครับ ดูดิ เราจะมีไม้นั่ง ใต้ต้นสน สนหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้นคริสต์มาสแน่นอน เราจะเห็นว่ามีซุ้มของ lifeguard อยู่เป็นเนืองๆนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เรียกว่า lifeguard สามสิบสี่นะครับ มันก็จะเป็น สามสิบห้า สามสิบหก ไปเรื่อยๆตลอด ริมหาดเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ถนนคนเดินที่ผมพามาดูเมื่อคืนนั่นเองนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศกลางวันเนาะว่าน่าจะเป็นยังไง แต่เนื่องจากตอนนี้อยู่ สิบโมงครับ ร้านอาหารก็เพิ่งจะเปิด ถ้าส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะเปิด สิบโมง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางร้านก็อาจจะยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยโดยเฉพาะพวกผับบาร์ ข้างๆแน่นอนครับไม่เปิด นี่แหละครับกลางวันก็แน่นอนครับสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางคืนก็จะต้องคึกคักกว่ากลางวันอยู่แล้วครับ กลางวันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละหลงเหลงหน่อยๆนะฮะผมว่า <laughs> แต่คงจะต้องอาจจะรอให้สักช่วงหลังเที่ยงน่าจะคึกคักกว่านี้นะแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เท่ากลางคืนหรอก เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ในการพามาชม Surfer Paradise นะครับ บริเวณที่ Gold Coast แห่งนี้ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย